มาให้อาหารปลาคือเก่าจ้า โอ้ย เสียงเออแหม มาให้อาหารปลาคือเก่า ให้อาหารน้องๆคือเก่า อากาศดีดีเย็นสบาย เพื่อนคะ อากาศดี เย็นสบาย มาเพีย ข้าวต้ม มาให้น้องๆ พี่ ข้าวต้ม ข้าวต้มมาให้น้องปลา ตกสาซะเนาะ คือเป็นอะ ว่าเอ็ดเป็นแต่ตกสาโพด มันหนาว ปลาบ่ค่อยขึ้นเลย ปลาหนาว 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 ปลาเย็นสบาย ปลาเย็นสบาย อุ้ย อากาศลมพัดวีวีอยู่ ปลาก็เย็นสบาย ปลาอยู่ในสระ ต้นไม้ก็กำลังงาม พี่น้องค่ะ ต้นไม้ก็กำลังงาม ลูกชาวนา หาปูหาปลา หาปูหาปลา ต้นไม้ต้นนี้จะแม่น ต้นพะยูงต้นนี้จะแม่นงามหลาย พี่ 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 ต้นพะยูงต้นนี้จะแม่นงามหลายจ้า สวยสดงดงาม กำลังแตกหน่อแตกกอ ต้นพะยูงก็กำลังแตกหน่อ แตกกอ โอ้ สวยงามธรรมชาติ ธรรมชาติมื้อนี้ งามหลาย งามหลาย ต้นจานเป็นตาแซ่บให้ยอดจานคือยอดผักหวาน ยอดต้นจาน คือยอดผักหวานเนี่ย เบื่อดอก
เอาวะ
เอาไปก็ได้ ถ้ามัน ถ้าบ่มันก็บ่เป็นหยัง ดอกแคกินซุมื้อ <laughs> ซุมื้อ พี่น้องค่ะ ดอกแคกินซุมื้อแล้ว หวานก็หวานอยู่ผักหลาย แต่ว่ากินหลายมันก็เบื่อเนาะ พี่น้องค่ะ โอ้ย เม็ดขนุนก็ขึ้นบ่ได้ ต้นไม้เบียดกันหลาย พี่น้องเบิ่งสิพาพี่น้องไปเบิ่งบักมี่ ขนุนนั่นล่ะค่ะ เพิ่นอยากเกิดหลาย นี่ เพิ่นเกิดบ่ได้ ต้นเพิ่นเบียดกัน เป็นหลายหลายหน่วยค่ะ จั่งซี้ จั่งซี้ แต่อยู่บ้านดกอยู่ เพราะอยู่บ้านเพิ่นขึ้นได้ อันนี้ต้นไม้เบียดกัน โอ้ย เป็นตาเหลือโตนเพิ่นแท้ เป็นตาสิโตน สิโตน เพิ่นอยากขึ้น เพิ่นอยากขึ้นหน่วย แต่เพิ่นขึ้นไม่ได้ นี่ นี่ นี่ค่ะ ขนุนเพิ่นอยากขึ้นหน่วย เพิ่นขึ้นบ่ได้ พี่น้องค่ะ เพราะว่าต้นเบียดกัน ลูกมาปลูกตอนนั้นก็เบียดเบียดเนาะ ลูกชายปลูกไว้ เพิ่นย้านต้นไม้เพิ่นตุย เพิ่นเลยปลูกถี่กันไว้ ว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ พี่น้องค่ะ สะออนหลาย สวัสดีค่ะ